สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวท้องถิ่นจากสำนักข่าว GTV NEWS ดิฉันจิดาพองอ่านค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาติดตามสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันค่ะ เฉพาะในเขตพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้เราพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม ห้าสิบสอง ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสี่สิบเอ็ด ราย รักษาหายแล้ว สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ราย และเสียชีวิตยังคงที่ที่ เก้าสิบสี่ รายค่ะ เฉพาะในเขตพื้นที่อำเภอหัวหินนะคะ พบผู้ติดเชื้อโควิดในทีมเพิ่มเติม สิบสาม ราย อำเภอปรานบุรี สอง ราย อำเภอกุยบุรี สาม ราย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ยี่สิบเอ็ด ราย อำเภอทับสแก เจ็ด ราย และอำเภอบางสะพานอีก หก รายค่ะ และสำหรับสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ วันนี้เราพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบ ราย รักษาหายแล้ววันนี้ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ราย เสียชีวิตเพิ่มเติม สามสิบเจ็ด ราย เป็น แปดพันสิบเจ็ด รายค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือครัวเรือนที่ยากจนค่ะ วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายเสถียรเจริญเหรียญ ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยนางทิตยาภาเจริญเหรียญ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และคณะเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายดำรงมากละจานพัฒนาการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายธนนท์พรระพีภาคนายอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ และนายธนิศรศรีก๊กเจริญพัฒนาการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ลงพื้นที่ตำบลเกาะหลัก โดยมีนายสุวิทย์เยื่อใหญ่ นายกอบต.เกาะหลัก และนายธนกิจแทนคุณ และนายธนกิจแทนคุณ ปลัดอบต.เกาะหลัก ร่วมลงพื้นที่เยี่ยมบ้านครัวเรือน ตามโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพบปะให้กำลังใจ สอบถามสภาพปัญหาความต้องการของครัวเรือน และร่วมกันกำหนดกิจกรรมการให้การช่วยเหลือ ตามความต้องการจำนวนสองครัวเรือน ได้แก่ครัวเรือนที่หนึ่ง ครัวเรือนของนางจำรัดเครือมาก บ้านเลขที่ เก้าสิบสามทับหนึ่ง หมู่แปด บ้านหนองแก่ ตำบลเกาะหลัก สภาพปัญหาคือสภาพบ้านไม่มั่นคงถาวร มีสภาพทรุดโทรม ฝาผนังบ้านมีไม่ครบทั้งสี่ด้าน ซึ่งนางจำรัดเครือมากเป็นผู้สูงอายุอาศัยเพียงลำพังในบ้าน มีความพิการที่แขนและนิ้วมือ เนื่องจากอุบัติเหตุไฟไหม้ มีรายได้จากเบี้ยผู้สูงอายุและญาติพี่น้องช่วยเหลือ มีความต้องการซ่อมแซมบ้านที่ชำรุดผุพัง เนื่องจากวัสดุเป็นสังกะสี มีอายุการใช้งานผ่านมาแล้วค่อนข้างนาน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้มอบหมายให้องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหลัก เป็นหน่วยงานหลักในการเข้ามาให้ความช่วยเหลือ โดยกาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้การสนับสนุนงบประมาณในการซ่อมแซมบ้านและห้องน้ำจำนวน ห้าหมื่นห้าพัน บาท ครัวเรือนที่สอง ครัวเรือนของนางสุชินพ่วงเจริญ บ้านเลขที่ ห้าสิบสี่ทับสิบแปด หมู่สี่ บ้านหนองบัว ตำบลเกาะหลัก พบว่าตาบอดหนึ่งข้างแต่ไม่ได้รับเงินคนพิการ เพราะยังไม่เข้าข่ายความพิการ จึงไม่ได้รับเบี้ยคนพิการ มีความต้องการให้ช่วยซ่อมแซมบ้าน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้มอบให้องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหลักเป็นหน่วยงานหลัก ในการเข้ามาปรับปรุงซ่อมแซมบ้านของครัวเรือน ให้มีสภาพการใช้งานที่เหมาะสม โดยได้รับการสนับสนุนจากกาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สนับสนุนงบประมาณในการซ่อมแซมบ้านและห้องน้ำจำนวน สี่หมื่นห้าพัน บาท ทางนี้ก่อนเดินทางกลับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายกเหล่ากาชาดและคณะ ได้มอบถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ครัวเรือนทั้งสองครัวเรือนอีกด้วย ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพีระทองโพผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเคซี ประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเพชรบุรี คณะกรรมการธรรมาภิบาลร่วมประชุม และลงพื้นที่ตรวจสอบแผนงานโครงการจังหวัดเพชรบุรี ณ ที่ว่าการอำเภอแก่งกระจาน อำเภอแก่งกระจาน และเทศบาลตำบลท่ายาง อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี พร้อมลงพื้นที่ตรวจติดตามตรวจสอบพื้นที่การดำเนินการก่อสร้างสิ่งสาธารณูปโภคที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณในท้องถิ่นดังกล่าว นายพีระทองโพผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเคซี ประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า ได้นำคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเพชรบุรีรายงานความคืบหน้าผลการติดตามตรวจสอบโครงการต่างๆ เพื่อส่งผลประโยชน์ให้ต่อประชาชนอย่างเต็มที่ เกิดความคุ้มค่าของงบประมาณแผ่นดิน สร้างความมั่นใจว่าทุกโครงการผลสำเร็จจะเกิดผลประโยชน์สูงสุดกับประชาชน สำหรับการตรวจสอบครั้งนี้ได้เชิญผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำเสนอข้อมูลรายละเอียด ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างถนนลาดยาง การก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก รวมถึงโครงการที่ขอรับสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ ซึ่งที่ประชุมเห็นชอบผลการตรวจสอบ โดยโครงการส่วนใหญ่ดำเนินการแล้วเสร็จเรียบร้อย ยกเว้นบางโครงการซึ่งมีการตรวจสอบผลการดำเนินงานโครงการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ต่อไป นอกจากนั้นประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวเพิ่มเติมว่าการตรวจสอบจะช่วยกันติดตามว่าเกิดอุปสรรคอะไรหรือขัดข้องอย่างไรบ้างโดยเฉพาะบางโครงการที่ได้งบประมาณดำเนินการแต่ยังไม่แล้วเสร็จเร่งหาแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานให้แล้วเสร็จโครงการที่จะดำเนินการแล้วเสร็จเรียบร้อยดีมีการติดตั้งป้ายโครงการอย่างชัดเจนเช่นโครงการเส้นทางจักรยานที่เชื่อมต่อระหว่างหาดเจ้าสำราญกับหาดชะอำงบประมาณที่หน่วยงานรัฐได้ทำไปเป็นจำนวนมากทางคณะกรรมการได้มีข้อเสนอแนะที่จะให้ประชาชนนักท่องเที่ยวใช้ออกกำลังกายและควรมีการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการส่งเสริมให้มีการปั่นจักรยานพร้อมทั้งหลังการถ่ายโอนจะมอบหมายให้ท้องถิ่นเป็นผู้ดูแลรักษาต่อไป ตำบลหาดเจ้าสำราญได้เปิดงานจากวันนั้นถึงวันนี้หนึ่งร้อยสี่ปีหาดเจ้าสำราญค่ะ เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณสวนภูมิทัศน์ริมชายทะเลหาดเจ้าสำราญ ตำบลหาดเจ้าสำราญ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ร่วมกับอำเภอเมืองเพชรบุรีและเทศบาลตำบลหาดเจ้าสำราญ ร่วมจัดงานจากวันนั้นถึงวันนี้ หนึ่งร้อยสี่ ปีหาดเจ้าสำราญ ตอนสุขสำราญอาหารพื้นถิ่น โดยมีนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในพิธี นางศิริรัตน์ทรงความดีนายกเทศมนตรีตำบลหาดเจ้าสำราญกล่าวรายงานว่าหาดเจ้าสำราญเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน เดิมเรียกว่าบางทะลุ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ทรงโปรดเกล้าให้สร้างค่ายหลวงบางทะลุเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ต่อมาทรงมีพระราชดำริว่าบางทะลุเป็นชื่อที่ไม่ไพเราะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ขนานนามพระราชทานว่าค่ายหลวงหาดเจ้าสำราญ ประกาศมาณวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด จากวันนั้นถึงวันนี้หาดเจ้าสำราญมีอายุครบ หนึ่งร้อยสี่ ปีจังหวัดเพชรบุรี ร่วมกับอำเภอเมืองเพชรบุรีและเทศบาลตำบลหาดเจ้าสำราญ จึงจัดงานดังกล่าวขึ้น เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ที่โปรดเกล้าให้สร้างค่ายหลวง และพระราชทานชื่อเดิมจากบางทะลุเป็นหาดเจ้าสำราญ ประชาสัมพันธ์ให้คนทั่วไปได้รู้จักประวัติศาสตร์ของหาดเจ้าสำราญได้ดียิ่งขึ้น ภายในงานสัมผัสกับบรรยากาศริมชายหาดยามค่ำคืน ลิ้มรสอาหารอร่อย อาหารพื้นถิ่นของจังหวัดเพชรบุรี และอีกหลากหลายเมนูสร้างสรรค์ ส่งตรงมาจากผู้ประกอบการที่นำอาหารเลิศรสมากมาย มาให้ลิ้มชิมช็อปมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้าน รวมถึงเพลิดเพลินกับโชว์การแสดงหลากหลาย ชมพลุไฟกลางทะเล สะท้อนเกลียวคลื่นสวยงามตระการตาทุกค่ำคืน รวมกว่า ห้าพัน นัด และร่วมแชะและแชร์ เซลฟี่คู่กับน้องโตโนดสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวเพชรบุรี เมืองสร้างสรรค์ท่ามกลางแสงจันทร์ ดื่มด่ำฟังเพลงจากศิลปินมากมาย ในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบห้า ขอเชิญมาเที่ยวชิลๆชิมอาหารเลิศรสมากมายภายในงาน จากวันนั้นถึงวันนี้ หนึ่งร้อยสี่ ปีหาดเจ้าสำราญ ตอนสุขสำราญอาหารพื้นถิ่น ณ บริเวณสวนภูมิทัศน์ริมชายหาดทะเลหาดเจ้าสำราญ ตำบลหาดเจ้าสำราญ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด แปด ห้า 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 ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้มอบชุดนักเรียนใหม่ให้กับนักเรียนที่ยากจนค่ะ เหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แบ่งน้ำใจมอบชุดนักเรียนใหม่ให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลนในพื้นที่เมืองประจวบคีรีขันธ์เมื่อช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นายเสถียรเจริญเหลือมผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมด้วยนางทิตยาภาเจริญเหลียนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้มอบชุดนักเรียนใหม่ให้แก่เด็กนักเรียนที่ขาดแคลนและทางครอบครัวไม่มีทุนทรัพย์ในเรื่องรายจ่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์การศึกษาจะได้มีชุดนักเรียนใหม่ไว้สวมใส่และมีอุปกรณ์การเรียนอย่างครบครันเท่าทันคนอื่นๆในพื้นที่อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์จำนวน สาม โรงเรียนได้แก่โรงเรียนบ้านเนินแก้ววิทยาคารโรงเรียนบ้านหนองเสือและโรงเรียนบ้านทางหวายรวมจำนวน ห้าสิบเอ็ด ชุดทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวเป็นโครงการต่อเนื่องของเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ได้เข้าไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับบรรดาผู้ปกครองในช่วงเปิดภาคเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำได้มอบทุนการศึกษากว่า หนึ่งร้อย ทุนค่ะ วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่โรงเรียนบ้านเนินพยอม ตำบลบึงนคร อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางวาสนาศรีกาญจนานายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ พร้อมด้วยอุปนายก คณะกรรมการบริหารสมาชิก และผู้ประกอบการท่องเที่ยว โรงพยาบาลกรุงเทพหัวหิน ได้นำสิ่งของทั้งเจลแอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย ยารักษาโรค ข้าวสารอาหารแห้ง อุปกรณ์การเรียน ไปมอบให้กับนักเรียนของโรงเรียนบ้านเนินพยอม โดยมีนางสุพรดาวรรณพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเนินพยอม พร้อมคณะครูอาจารย์ คณะกรรมการโรงเรียน และอบต.บึงนครให้การต้อนรับ สำหรับโรงเรียนแห่งนี้เปิดสอนตั้งแต่อนุบาลถึงชั้นม สาม มีนักเรียนชายหญิงรวม หนึ่งร้อยยี่สิบ คน นอกจากนี้นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำยังได้มอบทุนการศึกษาทุนละ หนึ่งพัน บาท ให้กับนักเรียนที่เรียนดี แต่ยากจนจำนวน หนึ่งร้อยแปด ทุน และโรงเรียนบ้านบึงนครอีก สามสิบสาม ทุน เพื่อให้นักเรียนไว้ใช้จ่าย นอกจากนั้นยังได้จัดเลี้ยงอาหารกลางวันเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู และขนมให้กับนักเรียนของโรงเรียนดังกล่าวด้วย เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของทางโรงเรียนและผู้ปกครอง นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำกล่าวว่าทางสมาคมนอกจากจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้ว ในขณะเดียวกันยังได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาเช่นกัน เนื่องจากโรงเรียนบ้านเนินพยอมเป็นอีกหนึ่งสถานศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ถิ่นทุรกันดาร ดังนั้นทางสมาคมและทางผู้ประกอบการการท่องเที่ยว จึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรม และนำรายได้ส่วนหนึ่งเข้ามาช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนบ้านเนินพยอม อย่างน้อยก็เพื่อเป็นการเติมเต็มความสุขส่วนหนึ่งให้กับเด็กนักเรียนของโรงเรียนแห่งนี้ โรงเรียนเทศบาลบ้านเขาตะเกียบได้จัดประชุมผู้ปกครองภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่ใต้ถุนอาคาร ศูนย์สอง โรงเรียนเทศบาลบ้านตะเกียบ เวลา เก้านาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ประธานในพิธี เปิดการประชุมผู้ปกครองภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนเทศบาลบ้านตะเกียบ มีรองนายกเทศมนตรี รองประธานสภา ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองการศึกษา และประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลบ้านตะเกียบ โดยนายศิลเขตบุญระบือและคณะ ร่วมเป็นเกียรติและกล่าวแนะนำตัวในพิธีเปิด มีนางจันทิพย์ทิพย์สิริโชคบิ๊กเกโร ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบ้านตะเกียบกล่าวรายงาน และมีคณะครูทุกสายชั้นร่วมให้การต้อนรับ แขกผู้มีเกียรติและผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมกว่า สองร้อย คน พร้อมตรวจวัดคัดกรองโควิด สิบเก้า ตามมาตรการอย่างเคร่งครัด โดยโรงเรียนเทศบาลบ้านตะเกียบได้จัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียน และเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยโรงเรียนได้จัดการศึกษาที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ มุ่งเน้นให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข อีกทั้งเล็งเห็นถึงความสำคัญต่อความร่วมมือกัน ระหว่างบ้านกับโรงเรียน ผ่านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดีคนเก่ง และมีความสุขในการเรียนรู้ จึงจัดโครงการประชุมผู้ปกครองนักเรียนขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบ้านและโรงเรียน เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาและวางแผนร่วมกับทางโรงเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองเล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดการศึกษาอบรมเลี้ยงดูบุตรหลาน เพื่อให้ผู้ปกครองรับทราบนโยบายของโรงเรียน เพื่อให้ความรู้ผู้ปกครองในการอบรมเลี้ยงดูบุตรหลานในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ได้จัดกิจกรรมกลุ่มผู้สูงอายุฝึกสร้างอาชีพค่ะ วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณสวนสาธารณะ ณ สำนักงานเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ นายกมลแก้วเทศ นายกเทศมนตรีเมืองประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการส่งเสริมกิจกรรมรวมกลุ่มผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองประจวบทั้ง สิบห้า ชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า จัดขึ้นโดยกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ โดยภายในกิจกรรมได้จัดให้มีการบรรยายถ่ายทอดความรู้ในการปฏิบัติตัวของผู้สูงอายุ สวัสดิการและสิทธิประโยชน์ต่างๆของกลุ่มผู้สูงวัยที่จะได้รับในแต่ละเดือนเมื่ออายุครบ หกสิบ ปีขึ้นไป จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นอกจากนี้ยังได้มีการตรวจวัดความดันโลหิต การตรวจสุขภาพและให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัว การดูแลสุขภาพของคนสูงวัยอย่างไรให้มีสุขภาพดี และการสาธิตฝึกอาชีพ การพับเหรียญโปรยทาน การสานมาลัยข้อมือเป็นต้น ครูประถมผุดไอเดีย เปิดสมุดให้นักเรียนเขียนคำร้องค่ะ จากกรณีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งชื่อข้าวแช่เมืองเพชร ได้โพสต์ข้อความว่าฉีกกฎการฟ้องครูช่วยให้ครูเบาหูขึ้น นวัตกรรมฟ้องได้ต้องเขียนเป็น ครูสอนให้อ่านให้เขียนแสนจะยาก แต่พออัดอั้นอยากฟ้องก็ไปตามเพื่อนมาช่วยสะกด ซึ่งเป็นภาพเด็กนักเรียนภายในห้องมาเขียนเรื่องฟ้องครูที่จุดเขียนคำร้อง โดยมีข้อความว่า สิบเจ็ด พฤษภาคมวันนี้ต่อยเพื่อน สิบเก้า พฤษภาคมวันนี้ตบหัวเพื่อน หรือป สองทับหนึ่ง กับป สองทับสอง ต่อยกันเป็นต้น ล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับนางสาวพันธิพาสุขช่วง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ห้อง สองทับหนึ่ง ของโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง บ้านชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี สอบถามถึงกรณีดังกล่าว พบว่าครูน้ำได้เปิดจุดเขียนคำร้อง โดยมีสมุดร้องทุกข์ ฟ้องได้ทุกเรื่องแต่ต้องเขียนคำร้องจำนวนหนึ่งเล่ม วางไว้ที่ห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เขียนคำร้องเอง และให้เด็กๆฝึกอ่านภาษาไทยไปด้วยในตัว นางสาวพันธิพาครูประจำชั้นเปิดเผยว่า จากกรณีดังกล่าวตนได้นำสมุดเขียนคำร้อง มาวางไว้ให้เด็กๆได้เขียนคำร้องส่งมาให้ครู เนื่องจากเด็กๆได้หยุดเรียนไปนาน พอเปิดเทอมด้วยความอัดอั้น มีอะไรก็จะฟ้องครู ด้วยความที่ตนก็ไม่ทันเนื่องจากเด็กเยอะ จึงเปิดสมุดเล่มนี้ขึ้น เพื่อให้เด็กๆได้เขียนคำฟ้องไว้ในสมุด แล้วครูจะมาพิจารณาคดีให้ แต่พอเด็กๆเริ่มเขียนเริ่มสะกดเอง ทำให้เห็นว่าเด็กได้ภาษาไทยไปด้วย สะกดคำเป็นแล้วที่สำคัญ คนที่ยังเขียนไม่ได้อ่านไม่ออกแต่อยากจะฟ้องครู ไม่รู้จะทำยังไงก็ไปเรียกเพื่อนมาช่วยสะกดคำ เพื่อเขียนคำฟ้องถึงครู จึงเกิดเป็นไอเดียเทคนิคให้เด็กได้อ่านได้เขียนได้ เป็นอีกวิธีหนึ่ง ส่วนใหญ่เด็กๆที่จะเขียนคำร้องเป็นเรื่องแกล้งกัน เดินผ่านแล้วแลบลิ้นใส่ หรือทะเลาะกับเพื่อนข้างห้อง ตนจึงแก้ไขปัญหาด้วยการเรียกทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยปรับความเข้าใจกัน เพื่อนกันเราต้องเร่งกันเบาๆ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเรื่องหยุ่มหยิมมากกว่า
ค่ะก็เป็นสมุดเขียนคำร้องนะคะ ก็คือว่าหลักๆเลยพอเปิดเทอมเนี่ยเด็กๆเนี่ยหยุดไปนาน ทีนี้ความอัดอั้นค่ะ มีอะไรก็จะฟ้อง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 ครูด้วยความที่ครูก็ไม่ทัน ก็เลยเปิดสมุดเล่มนี้ขึ้นมาแล้วก็บอกว่าอ่ะลูกฟ้องไว้แล้วเดี๋ยวครูมาพิจารณาคดีให้ แต่พอเด็กๆ พอเริ่มเขียนเริ่มสะกดมันทำให้เราเห็นว่า เออเขาอะได้ภาษาไปด้วยเขาสะกดคำได้ด้วย แล้วที่สำคัญ คนที่ยังเขียนไม่ได้อ่านไม่ออก แต่อยากจะฟ้องครู ไม่รู้ทำยังไงก็เลยไปลากเพื่อนมา แล้วก็ฟ้องแล้วให้เพื่อนช่วยสะกดให้ ก็เลยได้เป็นเหมือนกับเป็นเทคนิคให้เด็กได้อ่านออกเขียนได้อีกวิธีหนึ่งอะ
นายอำเภอปรานบุรีได้เข้าเยี่ยมคณะครูและนักเรียนในช่วงวันเปิดภาคเรียน พร้อมทั้งได้ลงพื้นที่โรงพยาบาลสนามคริสตจักรปากน้ำปาน เพื่อเตรียมพัฒนาและปรับปรุงพื้นที่ก่อนส่งคืนค่ะ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายปรีดาสุขใจ นายอำเภอปรานบุรี ได้เดินทางลงพื้นที่ตามโรงเรียนในพื้นที่ชุมชนเมืองเก่าปรานบุรี เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับคณะครูและน้องๆนักเรียน ที่ได้เปิดเรียนอย่างเป็นทางการ หลังจากปิดยาวนานมากว่า หนึ่ง ปี โดยเริ่มที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปรานบุรี มีนายสมชัยสินแท้ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียม ร่วมให้การต้อนรับ และกล่าวรายงานรายละเอียดให้ทราบเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดยนายอำเภอได้ร่วมยืนเคารพธงชาติและสวดมนต์กับเด็กๆนักเรียน จากนั้นนายอำเภอปรานบุรีได้เข้าพบปะนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ พูดคุยทักทายและให้กำลังใจเด็กๆ ให้ข้อคิดในการเรียนเนื่องจากเป็นวัยที่ต้องให้ความสำคัญกับการเรียนอย่างยิ่ง เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ระดับมหาวิทยาลัยต่อไป และเรื่องที่สำคัญเรื่องของการป้องกันตนเองในเรื่องของโควิด สิบเก้า จากนั้นได้เดินทางไปยังโรงเรียนอนุบาลปรานบุรีหรือโรงเรียนบ้านเมืองเก่า ซึ่งอยู่ติดกันเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษา มีนางนิดนิพาเลือดแดงรองผู้อำนวยการโรงเรียนร่วมให้การต้อนรับ และรายงานรายละเอียดโรงเรียนให้ทราบ เป็นโรงเรียนระดับอนุบาลถึงประถมศึกษา ปัจจุบันมีนักเรียนกว่า แปดร้อย คน จากนั้นได้กล่าวอวยพรให้เด็กๆ ขยันและตั้งใจในการเรียนหนังสือ เพื่อเติบโตเป็นอนาคตของชาติต่อไป และที่สำคัญขอให้ทางโรงเรียนและเด็กๆทุกคนต้องให้ความสำคัญในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เพื่อไม่ให้เกิดการระบาด และทำให้เราได้เรียนหนังสืออยู่กับเพื่อนๆ อยู่กับคุณครู ได้เรียนได้เล่นอย่างมีความสุขในการเปิดเทอมใหม่ครั้งนี้ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการรายงานสถานการณ์ข่าวภายในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสี่เจียนถึง cabletv หรือผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆในทางเพจ Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ได้ที่ GTV News cabletv หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ